ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็อันนี้นะคะจะกลับมากับการดู trailer ของ Summer Night ทุกคนคือแบบมันน่ารักมาก mood แบบมีความเป็นสีแบบชัดมากแล้วก็สดใสมากเหมาะกับ summer จริงๆอะมีเหลืองแดงเขียว ซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบภาพสวยมากแล้วก็ mood ดีแบบ mood ดีมากๆ แค่ mood ภาพก็แบบน่าติดตามแล้วอะโดยเรื่องนี้นะคะก็แบบว่าเป็นการเล่าเรื่องผ่านน้องลูนโดยรับบทโดยภูวิน ซึ่งเราชอบเสียงที่ภูวินใช้ในเรื่องนี้มาก เขามีความแบบใช้เสียงต่ำ
กับเพื่อนมันสนิทกันได้ไง
ต่ำแบบลงมานิดนึง แล้วก็มีความแบบเคอะเขินในความที่แบบเข้ากับตัวสตาร์มากๆ แล้วในเรื่องก็คือเป็นคนที่ไม่มีเพื่อน เรายังดีใจนะที่แบบอย่างน้อยแบบ ภูวินได้รับบทเรื่องแบบ วี อาร์ ที่แบบมีเพื่อนเยอะ แล้วแบบมาเรื่องนี้แบบโอเค เริ่มจากไม่มีเพื่อน อืม คือมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากในความเป็นลูนนะ เราอะส่วนตัวแล้วเราชอบเราชอบคนที่แบบมีบุคลิกนิสัยแบบว่าประมาณสองตัวละครนี้ก็คือตัวละครของไว้แล้วก็ตัวละครของลูน ในความเป็นไว้อะเขามีความเป็นแบบความสว่างมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นความสดใสอะเป็นคนที่ปกป้องคนอื่นได้ มีความสบายใจ มีความเป็นผู้นำ มีความแบบ กล้าคิดกล้าพูด แล้วก็ เป็นคนอบอุ่นด้วย ส่วนความเป็นลูนมีความนิ่ง มีความเงียบ มีความแบบ ไม่ชอบความวุ่นวายอะมีความส่วนตัวนิดนึง แต่จริงๆลึกๆข้างในเป็นคนที่อ่อนโยน อบอุ่น แล้วก็จะเป็นแบบจะเป็นคนที่แบบน่ารักขี้เล่นกับคนที่แบบตัวเองแบบเปิดใจมากๆ ในในความที่เราดู trailer นะ ซึ่งมันทำให้ตัวละครลูนอะมีเสน่ห์มาก แล้วมันทำให้เรารู้สึกอยากค้นหา อยากค้นหาว่าความเป็นลูนเป็นคนยังไงกันแน่แบบ คือคนที่มีบุคลิกนิสัยอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะทุกคน ในความรู้สึกเราอะมันคล้ายๆแบบ เหมือนที่เราเคยดูอนิเมะที่แบบว่าเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบมืดมนแบบไม่ค่อยมีคนเข้าหา แต่จริงๆพอแบบตัวละครที่แบบว่าเขาเจอกับคนที่ใช่หรือแบบอะไรเงี้ย แล้วคนได้รู้จักในความนิสัยเขาจริงๆอะก็คือจะมีความอ่อนโยนน่ารักและแบบ เออดีใจอะที่ได้พบเจอ ซึ่งความเป็นลูนก็เป็นแบบนั้นแหละ แล้วเราก็ชอบความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนนะที่แบบ ที่แบบภูวินถ่ายทอดแล้วก็ดังถ่ายทอดมาก คือความที่แบบลูนเขาไม่เคยมีเพื่อนมาก่อนอะ แล้วพอเขาได้มาเจอไว้อะไว้คือเพื่อนของเขา ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ไม่เคยมีเพื่อน แล้ววันหนึ่งแบบ ได้รู้จักกับคำว่าเพื่อนจริงๆอะซึ่งคนคนนั้นที่ทำให้เขารู้จักคือไว้ แล้วไว้ก็น่ารักมากโดยการที่แบบว่าพาลูนไปแนะนำให้เพื่อนตัวเองรู้จัก จนกระทั่งลูนก็คือได้เจอกับสตาร์ ซึ่งสตาร์เป็นคนที่แบบสดใสมากๆ คือรายล้อมไปด้วยแบบพลังบวกอะแค่เขายิ้มโลกก็สดใสแล้ว คือแบบ เป็นเป็นวงโคจรของทุกคนอะคือไม่แปลกใจที่แบบว่าใครที่อยู่ใกล้ก็จะหลงรักอะคือเขามีเสน่ห์มากขนาดเราดูเรายังรู้สึกว่าความเป็นสตาร์คือสว่างมาก สว่างจนแบบเรารับเรารับความสว่างนั้นอะแทบจะไม่ไหวอะแบบ เหมือนเราต้องยิ้มตามเขา แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเขาน่ารักแบบ จนเราจนเราแบบคือคนแบบเนี้ย คือมีข้อดีมากๆ แล้วก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ จะเป็นคนที่ใครก็แบบ ชอบอะทุกคนเข้าใจ feel นั้นไหมแล้วในความที่เราดูเราก็เลยไม่แปลกใจว่าโอเคทำไมทุกคนชอบสตาร์แล้วในความที่แบบมันเป็นอย่างนั้นอะมันก็เลยกลายเป็นแบบความสัมพันธ์ที่แบบยุ่งเหยิงซึ่งเราชอบนะเราชอบความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนแล้วแบบมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามีความมิตรภาพด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบ การรู้สึกที่เราต้องปกปิด การรักกันโดยที่แบบว่าเรารู้ว่าเพื่อนเราก็ชอบอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เพื่อนเสียใจเราเข้าใจรูนนะที่จะแบบว่าไม่บอกไว้เพราะว่าเรารู้ว่าเขากลัวไว้เสียใจอะแต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆนะตามพื้นฐานถ้าเกิดว่าบอกอะเรื่องมันอาจจะไม่แบบยิ่งใหญ่มากก็ได้เรื่องมันอาจจะแบบไม่ใหญ่ขนาดนั้นเพราะเราเชื่อว่าการที่พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมามันจะมีทางแก้ไขแต่ว่าในความเป็นตัวละครตอนนั้นน่ะเขามองว่าถ้าเก็บไว้อะมันดีกว่าการได้แบบแอบคบกันหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่าอีกแบบหนึ่งอะซึ่งเราก็เข้าใจเพราะว่าเขาไม่อยากให้เพื่อนเขาเสียใจ แล้ว เขาก็เพิ่งจะเคยเจอคนที่เป็นเพื่อนเขาจริงๆอะเขาก็คงไม่อยากให้เพื่อนเขาเสียใจมันก็เลยเป็นที่มาของเราเราที่แบบ รู้สึกว้าวแล้วรู้สึกชอบกับซีนที่แบบว่าเขาทะเลาะกันมากๆตอนที่ไว้แบบ ทะเลาะกับลูนคือภูวินเล่นให้ลูนเป็นคนที่แบบน่าสงสารมากอะคือดวงตาของลูนมันมีความแบบเว้าวอนอะมันมีความแบบ ไม่ได้ตั้งใจนะมีความแบบรักรักไว้มากๆที่แบบไม่ยอมพูดออกไปที่ทำแบบเนี้ยเพราะว่าเป็นรักเพราะว่าเป็นห่วง คือเขารักเพื่อนคนนี้มากๆอะในความรู้สึกเราอะคือมันมีทั้งความที่แบบ อย่าผิดหวังในตัวฉันได้ไหมแบบขอโอกาสฉันได้ไหมแล้วแบบ คือคือภูวินเขาถ่ายทอดในในความรู้สึกนั้นได้หลากหลายมากแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ถ้าเราดูอะเราต้องสงสารเขาอะไม่ว่าจะไม่ว่าเราจะแบบอยู่ข้างใครอะแต่เชื่อว่าใครดูซีนนั้นต้องหลงรักอะจริงๆนะเป็นคนที่ร้องไห้ได้แบบน่าสงสารมากและน่าทะนุถนอมมากจริงๆซีนนั้นอะอยากให้ทุกคนแบบรอติดตามเราคาดหวังมากๆนะเพราะว่าเราชอบมากๆอะแค่ดูตอน trailer ยังรู้สึกว่ามันดีมากเลยและอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบก็คือเราชอบความเป็นดังที่รับบทโดยไว้แบบไม่ใช่สิเราชอบความเป็นไว้ที่รับบทโดยดังอะไรเรียบเรียงผิดละตื่นเต้นอะไรเนี่ยคือเราชอบเราชอบดังเวลาโกรธอะรับบทเวลาโกรธ ด้วยความที่ดังเขาแบบตัวจริงเขาแบบว่ามีความสว่างมากอะจากการที่เราดูสัมภาษณ์เขาหรือแบบว่าดูซีรีส์ของเขาเนี่ยเวลาเขาแบบถ่ายทอดอะคือเขาเป็นคนที่มีพลังบวกเยอะมากและเขาเป็นคนที่แบบไม่เก็บความทุกข์อะทุกคนเข้าใจ feel นั้นไหม คือในเมื่อเราเรารู้ว่าความสุขคืออะไรเราก็ก้าวเดินไปที่ความสุขสิทำไมเราต้องไปเก็บความทุกข์มาไว้ในเมื่อเราจับแล้วมันเป็นทุกข์อะเราก็หาความสุขเขาเป็นเหมือนแบบแสงสว่างอะทุกคนเขาเป็นเหมือนดอกทานตะวันอะดังอะเออแล้วแบบพอได้มาเห็นเขาแบบในบทที่โกรธหรือแบบหงุดหงิดหรือแบบอะไรก็ช่างอะคือเราชอบมากเลยแบบตั้งแต่แบบซีรีส์ก่อนๆของเขาเราเราชอบมากที่แบบ นางจะมีฉากแบบไม่พอใจนิดนึงเลยก็ช่าง เราชอบแบบฉากที่เขาทะเลาะกันหรือแบบนี้มาก ไม่รู้ดิเรารู้สึกว่าดังเหมือนได้แบบเหมือนไป up level ที่แบบว่าที่เราอยากเห็นอะแล้วแล้วมันดีอะอืมแล้วด้วยตัวละครไว้เป็นตัวละครที่แบบว่ามีความสดใสมีความเท่อยู่แล้วด้วยอะมันเลยยิ่งทำให้แบบมันมีเสน่ห์มากขึ้น คนที่แบบแทบจะไม่เคยเห็นเขาโกรธในชีวิตจริงอะแล้วแบบเขามาเขามาแบบว่าโกรธให้เราเห็นนะทุกคนเข้าใจ feel นั้นไหมมันเลยแบบรู้สึกแบบโอ้เราแบบพิเศษจังอะไรอย่างเงี้ยเราชอบอะเราชอบมากนะ คือเรารอดูซีนนี้เลยอะ แล้วเราก็ไม่รู้นะว่าแบบคือใครจะมองว่าใครถูกใครผิด แต่สำหรับเราเราเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลย แล้วก็เข้าใจที่แบบลูนจะแบบว่าพูดกับสตาร์ว่าแบบก็ไม่อยากให้ไว้เสียใจอะ เออคือแบบเพื่อนคนนี้อะเราไม่อยากให้เขาเสียใจจริงๆอะไรอย่างนั้นอะ นั่นแหละทุกคนมันเลยแบบน่าติดตามมากๆ แล้วเราเข้าใจในความที่แบบว่าตอนที่ไว้แบบอยากจะช่วยลูนว่าแบบโอ้ยอย่ามารังแกเพื่อนฉันอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากเลยนะ การที่มีคนมาแบบว่าปกป้องเราอะเราเห็นสายตาตอนที่แบบตอนแรกเขาแบบไม่ได้คิดอะไรใช่ปะแล้วแบบพอแบบ พอแบบว่าไว้มาแบบปกป้องเขาอะเขาก็แบบมีความตาประกายขึ้นมาหรือแบบการที่แบบว่าขึ้นไปดาดฟ้าแล้วแบบว่า เออแบบข้างล่างมันวุ่นวายอะไรเงี้ยแล้วแบบสตาร์เข้าสตาร์เข้ามามันก็เป็นความสดใสอีกอย่างหนึ่งที่แบบมันเป็นความสุขของเขาอะแล้วคือไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือแบบการดีไซน์ตัวละครอะ คือแบบภูวินทำได้ดีมากๆแล้วเราก็แบบ รอติดตามมากๆอะเหมือนได้เห็นอะไรที่แบบว่าเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราเคยเห็นมาซึ่งแบบมันน่าสนุกดี ในในความที่น้องทำงานตรงนี้ เราก็คิดว่าน้องก็สนุกกับสิ่งที่น้องทำนั่นแหละแล้วในความที่เราติดตามผลงานเขาเราก็สนุกไปกับการทำอะไรใหม่ๆของเขาด้วยเออมันมันมีเสน่ห์อะทุกคนเราดูมากๆแล้วในความที่แบบว่ามันเป็นความรักที่มีหลายรูปแบบอะคือไม่ว่าจะเป็นชายชายชายหญิงหรือว่าหญิงชายมันก็คือความรักอะซึ่งในช่วงวัยของเขาอะมันอยู่ในการเรียนรู้อะทุกคนคือมันกำลังอยู่ในช่วงลองผิดลองถูกอะในความที่แบบเขาไม่แน่ใจหรือแบบการที่เขาแบบรู้สึกคือแบบมันมันเป็นไปได้หมดอะทุกคนเพราะว่าในในในความรู้สึกตอนนั้นอะมันมีทางเลือกหลายทางแล้วก็เราก็ยังไม่แน่ชัดว่าจริงๆเราเราชอบแบบไหนเราเลือกแบบไหนมันไม่มีช้อยบอกหรอกว่าอันไหนคือเหมาะกับเราดีที่สุดหรือว่าอะไรอย่างนั้นอะ แล้วเราก็ชอบตัวละครที่แบบว่า เขาได้ไปแบบว่าเจอแบบคนคนหนึ่งที่ร้านอะไรเงี้ยมันเป็นความพิเศษที่แบบน้องคนนี้มอบให้อะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความคลุมเครือในอนาคตแต่ว่าเราอะรู้สึกรู้สึกเอาเองนะว่าน้องคนที่อยู่ในร้านอะเขาน่าจะแบบค่อนข้างที่จะทำให้พี่คนนี้รู้ใจตัวเองได้ อืมไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่เราคิดอย่างนั้นนะแล้วในความที่แบบว่าเป็นความรักที่แบบว่าเขาชื่ออะไรนะไอวี่ใช่ปะแบบที่มีกับสตาร์เราก็เข้าใจมากๆนะคือแบบแล้วเขาก็ตอบโจทย์ตัวเองได้ด้วยว่า เออแบบเราสนิทกันมากแล้วแบบว่าเป็นเพื่อนก็ได้เราคงเป็นเพื่อนอย่างนี้แหละต่อไปอะไรเงี้ยแบบเออมันน่ารักนะเว้ยแบบ คือคนมันไม่รู้อะทุกคน การที่เราแบบได้ลองรู้สึกแล้วเราได้ลองผิดลองถูกอะมันเป็นอะไรที่แบบท้าทายแล้วก็ มันไม่มีขอบเขตอะ คือไม่รู้ว่าบทสรุปจะเป็นไง มันก็เป็นเรื่องที่แบบซับซ้อน และไหนจะแฟนเก่าลูนอีก โอเค มันก็คือแบบเป็นการเรียนรู้อะทุกคนในในช่วงชีวิตนั้นจริงๆอะ ก็รอติดตามนะคะ Summer Night น่าค้นหามาก สีภาพนักแสดงทุกอย่างดีไปหมด วันจันทร์นะคะทุกคน วันที่ ห้า สิงหานี้ วันจันทร์อย่าลืมนะ สองทุ่มครึ่ง คือแบบน่าติดตามมากอะแล้วแบบเราชอบความสัมพันธ์เพื่อนมาก แล้วก็นั่นแหละเราชอบ ไว้กับลูนมาก เป็นเพื่อนที่แบบน่ารักจริงๆ เพื่อนแท้เพื่อนสนิท แล้วเราก็เชื่อว่าเขาจะจับมือผ่านกันไปได้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม Happy Ending ค่ะ รอติดตามนะ I love.